สวัสดีครับผมชื่อวิรัติรักเมืองครับทำงานบริษัทครับเป็นพนักงานบริษัทเอกชนครับเมื่อก่อนนี้รู้สึกว่าตัวเองเดินก็เหนื่อยหายใจก็ไม่อิ่มครับกลางคืนนอนไม่หลับครับมันจะมาง่วงตอนที่ทำงานตอนกลางวันครับเวลานั่งอยู่นั่งนิ่งๆไม่ได้ครับง่วงหลับตาทีไรก็คอยแต่จะหลับครับ ถ่ายไม่ค่อยจะออกมันอืดท้องครับต้องใช้ยาระบายสามวันต้องกินยาระบายทีหนึ่งครับเพราะถ่ายไม่ออกถ่ายออกมาก็เป็นก้อนก้อนเหมือนขี้กระต่ายก้อนก้อน็เป็ด,เป,ด,เ,ปด,เ,ปดเป็ดงั้นวันไหนถ้ากินเหล้าหรือกินสุลาเนี่ยวันนั้นอ่ะถ่ายออกมานี่เลือดสดๆเลยครับแดงติดกอหานตอนนั้น ยังไม่ได้ไปหาหมอเลยก็คิดว่าตัวเองเป็นลิซดวงตัวนั้นนะท้องที่ท้องอืดถ่ายเป็นเลือดนะผมก็ซื้อแต่ยาหมอร้านขายยามากินยาแก้อกเสแก้ลิซดวงผมก็ซื้อไม่รู้ต่อตอนปีห้าแปดไปเช็คโรงพยาบาลพอตรวจเช็คที่โรงงานแล้วมันเจอค่าตับมันขึ้นเยอะไงมันเหนื่อยด้วยผมก็ต้องตัดสินใจไปเช็คที่โรงพยาบาลเลย ตรวจซ้ำอีกทีหนึ่งไปถึงบ้านหมอว่าให้เจาะเลือดตอนนั้นค่าตับข oh, oh, ึ้น400โอ้หมอบอกหมอเห็นก็ตกใจโอ้400เลยเนี่ยถึงขั้นตับวายเลยนะเนี่ยหมอบอกหมอก็เลยนัดอันต์ซาวไปเจอนี่เจอนิ้วใน่ถุงน้ำดีไขมันพอกตับโอ้หมาหมดเลยกันนี่เครียดมากเลยครับตอนนั้นเครียดอยู่คนเดียวไม่ได้บอกใครครับ คิดว่าโอ้จะรอดหรือเปล่าเนอะ <c oughs> ลูกก็เรียนหนังสือไม่จบลูกก็ยังเล็กๆอยู่ทำไงวะแล้วก็ภาวนาอยู่ในใจก็ให้ลูกเรียนจบก่อนเถอะก่อตายอคิดจนสว่างครับวันนั้นกลับไปจากหาโมมาบอกบอกว่าบบบบบเป็นรัฐตปเสบสี <c oughs> เล่นเฟซอยู่เล่นเฟไปเล่นเฟสมาพอดีเจอพี่คนหนึ่ง ก็เป็นโรคปอดระยาสุดท้ายก็เข้าไปถามพี่โพยตินตัวเนี้ยผมเป็นโรคตับกินได้ไหมบอกลองมาดูมาปรึกษาดูพี่เขาก็ชวนเข้าไปผมก็ตัดสินใจไปเลยยังไงยังไงก็ต้องกินเพาลองมาหลายตัวแล้วตัวอื่นก็กินแล้วทรงตัวทรงตัวันไม่หายสักที ก็หมดไปหลายบาทแล้วลองมาตัวนี้มันกินไปได้สักพักหนึ่งอีกสามเดือนไปตรวจมันลดลงครับลดลงหมดเลยเจอโพนีตินนี่เหลยครับช่วยให้ร่างกายผมสดชื่นแข็งแรงขึ้นมาตอนนั้นน้ำหนักแค่ห้สิบเก้าตอนนี้น้ำหนักขึ้นมาหกสิบ็ดหกสิบแปดแล้วเนี่ยกินข้าวได้กินอะไรก็อร่อยครับ ทุกวันนี้ตอคุณโคดีตินมากๆเลยครับ